เสียงใหม่เสียง หามหัวนกเขาแม่โอ้ย
ไหว ไหวตื่นเบิดเว้ยเอาถือเนี่ย
นั่นฟังอีแล้ว หมอลำพนาสิไปตลาดนัดบ่
ไหวมาลำไปตลาดนั่นแต่งตัวส่งนี่หมากระยองขมุนเยเล่ทนกว่า
ไอ้เรื่องข้าวไปเบิ้งจะบอกว่าเจ้าเป็นพระศรีติ
บ้าที่เป็นพระฤาษี
ฮะ เออฤาษี
อันว่าโตของข้าคือฤาษีองค์ใหม่
เนี่ยผมเก้าไปใส่
องค์เก่ามาบ่ได้พอเมียน้อยเพิ่นอยู่กำ
เอ้ายากเลยเนาะ
นับแต่มาคล้องสั่งบำเพ็ญศีลอยู่กลางป่าลูกและเต้าเมียข่อยกะบ่มี
เนี่ยไผเราว่าพระมีอะไร
บ้าซุ่มเขาถ่ายรูปไปลงหนังสือพิมพ์มาคือมีได้สัน
อุ้ยซุ่มนั่นมันเป็นพระ
แม่นหยัง
เบิ้งมันคักๆแยกมันออก
ออกจังไง
มันเป็นพระนี่ซุ่มนั่นซุ่มทำลายศาสนาเอาผ้าเหลืองมาบังหน้าศีลมันมีพ่อโต
ผู้วางสัน ทำได้จังไง เออ
ยากมึน
ไม่มึนบ่ไหน
ไรสิบกับว่าสิบ
ห่วย
ทิมเหลืองแล้วยังว่าเจ้าของเป็นผู้พิเศษพุ่นไปห่มเขียวพุ่น
เออ ไปหา
ออกจากเขียวไปห่มขาวพุ่น
ห่วย
สมัสนอนวัดซุ่มนี่
นอนใส่สัน
นอนลำโรงแรมจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ดีบ่ดีพูดอยู่นอกอยู่ต่างประเทศพุ่นเล่นสกีเสืออยู่บุญเจ้าก็ยังสินับถือว่าเป็นพระอยู่สบ
ห่วยหา ห่วย
บ้าตัวแล้วซุ่มได้นับถือเจ้าหน่อย
หยาบมึนเนาะซุ่มห่มเขียวห่มขาวนี่เนาะห่มเหลืองเหลืองไล่ๆคือไข่ไข่ในเนาะ
โอ้มาสูตรอีกเนาะ
บวชมา30 ปีทองทรัพย์ที่บ่ทันใด
ตา ตั้ง30 พรรษาทองสัพพี่บ่ได้ไป ยากอีหยังอยู่ก็ดอกนะ
ข้าเบิ่งวิดีโออยู่
เอาว่ามันจันทโคเราเบาเหรียญแม่นลีดิสัน
ห่วยมันมาจากไหน